พุทธิพงษ์มั่นใจคุณสมบัติลงสมัครสสได้ มองบิ๊กตู่ลงสนามการเมืองเพิ่มทางเลือกประชาชน สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคภูมิใจไทย นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ สมาชิกพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงข้อสังเกตเกี่ยวกับคุณสมบัติสสจะสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้หรือไม่ หลังเคยต้องคดีชุมนุมทางการเมืองกับกปปส.ที่ต่อต้านรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า ได้ตรวจสอบข้อกฎหมายแล้ว สามารถลงสมัครสสได้เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด อีกทั้งก่อนหน้านี้ที่ตนเคยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสภาพสสก็เป็นการร้องในช่วงที่ดำรงตำแหน่งสสอยู่ และเหตุการณ์จบไปแล้ว ซึ่งหากได้เป็นสสในครั้งนี้ เรื่องดังกล่าวก็ไม่เกี่ยวข้อง แต่ในส่วนของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ เพราะตามรัฐธรรมนูญได้ระบุคุณสมบัติรัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาโดยไม่คำนึงว่าคดีจะถึงที่สุดหรือไม่ อย่างไรก็ตามตนจะลงสมัครสสหรือไม่อยู่ที่พรรคภูมิใจไทยจะพิจารณาอีกครั้ง เมื่อถามถึงการตั้งเป้าสสในพื้นที่กทมนายพุทธิพงษ์กล่าวว่ายังประเมินไม่ได้แต่ยืนยันว่าอดีตแปดสสกทมเดิมที่มาอยู่พรรคภูมิใจไทยต้องรักษาพื้นที่เดิมให้ได้ เมื่อถามว่ากระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังขายได้อยู่หรือไม่ในกทมนายพุทธิพงษ์กล่าวว่าถือเป็นเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้น นายกมาเปิดตัวกับประชาชนชัดเจนถือเป็นสิ่งที่ดีและเป็นทางเลือกประชาชน แต่เราก็มีทางเลือกของเราที่แต่ละคนจะนำเสนอนโยบาย ไม่มีใครดีกว่าใคร อยู่ที่สถานการณ์วันนั้นใครเหมาะจะนำพาประเทศณวันที่กำลังจะต้องเดินไปถึง นายพุทธิพงษ์กล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand